เปิดพิกัดร้านเค้กมะพร้าวที่โคตรอร่อย เพราะว่าแป้งเขานุ่มแล้วก็ไส้เยิ้มสุดๆ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า AT HOME ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวา เรามาที่สาขาเมืองใหม่นะ มาถึงก็คือต้องต่อแถวค่ะ เพราะว่าเขาขายดีมาก คือเราอะมาซื้อร้านนี้บ่อยสุดๆ เวลาที่จะไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด เพราะว่ารสชาติอร่อยและที่สำคัญราคาดีเยี่ยม ใครเคยกินร้านนี้แล้วคอมเมนต์บอกกันได้นะ ในส่วนของเค้กนะคะเขาก็จะมีให้เลือกสี่แบบ แต่ที่เราโปรดปรานสุดๆ ก็จะเป็น สอง อันนี้ค่ะ จะเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวา แล้วก็ชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อน คือทุกคนดูไส้ดิมันลาวาจริงๆอ่ะเยิ้มสุดๆ ในส่วนของรสชาตินะคะ แป้งก็คือนุ่มไส้ก็คือหวานกำลังพอดี แล้วยิ่งอันที่เป็นใบเตยนะ ตัวแป้งหอมใบเตยมาก แต่พี่อังนางบอกว่าขอป้ายยาอันนี้ค่ะชิฟฟ่อนฝอยทองมะพร้าวอ่อน และทุกคนดูดิไส้แน่นเวอร์มีทั้งมะพร้าวอ่อนแล้วก็ฝอยทอง แต่ถ้าใครเป็นสายสตรอเบอรี่นะคะ ต้องสั่งอันนี้เลยเค้กนมสดสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ด้านบนเขาลูกเบิ่มเลย และที่สำคัญไส้ครีมนมสดด้านในคือละมุนมาก ยิ่งกินทุกอย่างพร้อมกันนะคะ คือดีเผลอไม่ได้เลยจ้าพี่แบงค์ไปแอบซื้อพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนมา ตัวมะพร้าวของเขาอ่อนมากแช่มันเย็นๆกินแล้วชื่นใจสุดๆ นอกจากชิฟฟ่อนแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็มีชูครีมขายด้วย มีทั้งหมดสองไส้นะคะ มีชูครีมมะพร้าว